ขึ้นไหมขึ้นไหม
โอเค
stream ขึ้นไหม
เราดูละ ขึ้นแอดขึ้น
กลัวว่ามันจะกระตุกเหมือนรอบ วันนี้เดี๋ยวช่วงบ่าย stream ไปกระตุกแบบกระตุกจัดเลย
แอดทำไมผมกดแอด
ฮะอะไร
ผมกดไปครั้งหนึ่งแล้วอ่ะมันแล้วกดอีกทีไม่ได้อ่ะจะเปลี่ยนอ่ะ
กดอะไรนะ
กดแอด F อ่ะ S
กดตัว N ดิ ลงรถก่อนลงรถ กดตัว N ตั้งใหม่อ่ะ
กดตัว N แล้วก็
อันที่สี่อ่ะเห็นไหม
อันที่สี่
ใช่เราเลือกใหม่ได้
อ๋อโอเคแอด อ๋อ
เองมีกล่องชุบไหมเนี่ย
มีแอดมี
นี่ไปซื้อเซเว่นข้างหน้าเนี่ยเอาให้10
อยู่แอด
อันเลยจะได้แบบ ใช้นะจะได้ใช้
โอเค แอด
เอาไว้ใช้ นี่แหละซื้อไว้ เซเว่นชิวๆ
แม่นะ
เต็มแล้ว10 กล่องของพี่ชิวๆ อะไร ครับ ไม่แก้ไขอะไรไม่ได้วะเนี่ย แก้ไขวิดีโอ แก้ไขวิดีโออ้าวเฮ้ย ทำไมแก้ไขวิดีโอไม่ได้วะเอ้ยอย่างได้วะ แก้ไขวิดีโอตัวเองไม่ได้ด้วย แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อไม่ใช่
วิดีโออะไรคะ
อีก1 นาที ชิวๆ แก๊งเรามีกี่คนเนี่ย
เฮ้ย ยังเรามี
โอ้ 3 คนโอ้ย
เยอะเลย
อะไรวะ
แอดก็เรียก โอ้ทำไม
แป๊บ
ใจวอใจวอ
ไหนถึงเวลายังไป ชิวชิว แค่นี้แหละแค่นี้แหละ โอ้โห ชิวๆนะครับ หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
FG อันแบ็คครับ
อะไรกันโอ้ยกระทืบหาเงินครับนี้มันสดกันไปครับ กระทืบหาเงินหนะครับกระทืบหาเงินนะครับ กระทืบหน่อยครับ1,000นะ1,100นะ1,100นะ โอ้ตายคาตีนนะกระทืบ กระทืบหาเงินหน่อยครับกระทืบหาคนหน่อยเอ้ยเอ้ยโอ้เกินมา เล่นเหลี่ยมนะเล่นเหลี่ยม
ว่าไงพ่อโด
กระทืบหน่อยครับกระทืบหน่อย เฮ้ยโหอะไรกัน ทำไมทำอย่างงี้ครับ เกินไปนะเกินไปนะ โอ้กระทืบหน่อยครับกระทืบหน่อย เออ ชิวชิว
กระทืบหาเงิน
ได้สองคน
ยึดต่อยึดต่อชิวๆยึดต่อชิว
มันกระทืบไงครับ
ไอ้แม็กซ์วอลดิแม็กซ์วอลดิ
อะไรกัน
ไอ้แม็กซ์วอลดิโอ้โห
ยึดต่อชิว
เฮ้ยยึดต่อชิวชิว
รีไวอยู่ในท่อรีไวอยู่ในท่อ
เฮ้ยโอ้รีไว กระทืบหน่อยครับกระทืบ
แม็กซ์วอลดิ เชื่อวอลหน่อย
โอ้เชื่อว่าอะไรชนะอยู่แล้วกลัวอะไร
ไม่
ชนะอยู่แล้ว
ชนะอยู่แล้วครับ
โอ้โห ได้นะ เที่ยวไหนครับยายอ๋อ อ้าว
ยิง
เอสตามาเร็ว
เซเนกา
อาตาซีเนกาฆ่ามัน
โอ้โหกูตาย
เอามันเอามัน โอ้อะไรอาตาซีเนกา แค่นี้แหละ กระทืบหน่อยครับกระทืบหน่อยครับ กระทืบหน่อยกระทืบหน่อย แค่นี้แหละ <laughs> อุ้ย อู้ ใส่กันปอด
ขอเรื่องนะครับ
ไอโอ้เอาเลยครับเอาเลย กระโดดเตะด้วยนะ
ไอชื่อวงในดี
ไอ้แม็กไปด้วยไปด้วย
ไม่ครับ ร้อนเงินร้อนเงินร้อนเงิน
คือฟรีนะครับอุ้ย
คาตีนครับคาตีน
อย่าออกไปไหน
นะครับรีบยึดรีบยึด
โอ้ เกินไปว่ะโอ้ย
เย็นครับ
วอลไม่ชนะอย่าวาครับแอด
เจ้าเจ้าเจ้า
แต่ว่า
มา
เฮ้ยแอด
มีเราแค่สองคน
ทำไมแอดใส่
โอ้
โอ้แพ้แล้วแบบนี้โอ้ไม่ชนะครับ ตอนบอกเขาไม่มีวันชนะครับ
เฮ้ยช่วยหน่อยดิเฮ้ยเอา โอ้อะไร
แอดเต้นเพิ่มเลือดก่อนครับ
ต้องตีต้องยิงเอาเลือดนะยิงเอาเลือดเมื่อกี้ เองก็เต้นด้วยดิหัวเลือดไม่มีนะคู่หูตายาย
โอ้
โอ้อะไร
ไม่รู้อะไร
คู่หูตายายนะ
เฮ้ย <laughs> โอ้ไม่มีคนมาช่วยวอลเลยอ่ะ
อะไรพี่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเองอะมันเบาอะ ไอ้บีม
เดี๋ยวครับทำไมแอดมันนึงแอดมีคนมายิง
เอาไมค์มาใกล้ๆดิมันเบาเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
แอดมีคนมามีคนมาข้างหลังข้างหลัง
เอาดิเอาดิแอตตาเซเนกา เฮ้ยโอ้
ตาย
พี่ชุบ
โอ้ นี่อะไรแอดดีมากเลยครับ โอ้มีปืนโอเคมีปืนไฟอยู่
มีคนเข้าหลัง เฮ้ยไอ้เหี้ย มันขี่สเก็ตว่ะ
โอ้
เฮ้ย
ย
เอมานูเอล อ้าวเชี่ยตั้งเป็นชุบไว้ว่ะเฮ้ย
แอมมานูเอลแพ้
ซ้ำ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 อุ้ย
เฮ้ยซ้ำ ฮ่าตายไปดิโอ้
ตามมาตามมา
วิ่งไม่ได้แอร์เนี่ยมันวิ่งไม่ได้
เฮ้ยมันมีคนแอบอยู่ระวัง
เฮ้ย ระวังระวัง
โอ้ไม่ช่วยกันเลย
ยิงครับยิง
อะไร
เอครับ ครับยิง ยิงหัวหน้าแก๊งแน่นอน โอ้ยิงหัวหน้าแก๊ง
<laughs> ชิวชิว เอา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 ลึกสุดใจลึกสุดใจ อุตส่าห์ได้รวมตัวกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครยิงกูเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยโอ้ อะไรกันนะ
โอ้อย่าทืบครับอย่ากระทืบครับ
ชิวชิว1,000
อย่ากระทืบครับอย่ากระ
1,000ครับ1,000ครับ
อะไรกันครับ
โอ้ หิวเงินนะกระทืบคนเอาเงิน
อะไรครับ
อย่ากระทืบครับอย่ากระทืบผมครับอย่าครับวรพงษ์เฮ้ยวรพงษ์หรือเปล่า
กระทืบ ดี
วรพงษ์มาอยู่แก๊งด้วยกันดี
เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ย เอาไอ้บิม เกือบยิงลูกน้องตัวเองแล้วกู
มานี่เอ็มมานี่มารวมกันเอ็มมารวมกัน
มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้ว
โอ้โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเชี่ยโอ้โหเชี่ยโอ้
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนี่ย โอ้1,000เอามีคนเข้าหลังอีก เราคิดลิศ
รอ
เออ
โอ้1,000
เออ
เกินไปว่ะ โอ้ใช่แม่งยิงคนอื่นเด้งเลือดอ่ะเลือดแม่งเด้ง
เออช่วยยิง
ฆ่าตัวตายครับนี่คือการ ยอมตายให้ดินกบหน้า
โอ้เป็นแล้วเดี๋ยว
ดีกว่าอยู่อย่างเสียศักดิ์ศรีครับ
ค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยอะไรเบลได้
ยอมตายให้ดินกบหน้าอู้ โทรศัพท์ผมแตกไป2เครื่องแล้วเนี่ยเพราะแอดไม่เล่นเมาส์แอนเบดโอ้ทำไมครับทำไมอ้าววรพงศ์
อ้าว
โอ้ ขอ1,000นะ
ถ้าผมไม่
โอ้โหเกินว่ะโอ้รีไว้
ฮัลโหลแอดช่วยวอลหน่อยดี
ใครหัวหน้าแก๊งเองอ่ะใครหัวหน้าแก๊งเองอ่ะ
หน่อยรอคนน้อยอ่ะ ไม่มา
ไม่มา
มันไม่เข้ากลุ่ม
จะรับพี่เข้าแก๊งได้ไง
จับ
หัวหน้าแก๊งไม่อยู่ก็ยังจะบอกนะ ไอ้พวกนี้
จับ
น้องดำน้องดำไงครับน้องดำ แค่นี้แหละ ขอ1,000น้องดำขอ1,000แค่นี้แหละ
โอ้เกินไป
<laughs> เกินไปนะ
คุยอะไรเยอะ
โอ้ อย่ากระทืบครับอย่ากระทืบ อย่าครับอย่าครับจะไปเกิดแล้วครับอย่าครับอย่ากระทืบครับ
มันทิพ
ไอ้น้องดำโอ้เกินไป
แค่นี้แหละแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
เฮ้ย โอ้เกินไปโอ้ โห3,000นะโอ้โห ยังได้วะ ยังล้วงตังกูวะ อ๋อ วันนี้เล่นไม้เบียดไปยังครับวัยรุ่นเขามาทวงแล้ว <laughs> ยังครับยังไม่เล่นเลยครับ ได้ไงกัน
เฮ้ยเอ็มเอ็มไปด้วยไปด้วย
มาดิมาดิ
โอ้ยช่วยแอดวอลช่วยแอดวอลชิว
เอ้ยเอ้ยโอ้อยากกระทืบครับอยากกระทืบ
แอดไปด้วยไปด้วยเลย
อยากกระทืบครับอยากกระทืบครับ
ตามมาดิตามมาดิเร็ว
อยากกระทืบครับอยากกระทืบ อยากกระทืบครับอยากกระทืบ
ไอ้มันทืบยังไงวะ
อ่าฮ่าเรียบร้อย
โอ้
อยากโดนทืบว่ะอยากโดนทืบว่ะ
อะไร
เฮ้ยได้ไง <laughs>
แล้วใคร
โอ้มาดิยัดแม่
ที่ไม่
โอ้อยากโดนกระทืบ
ไปเที่ยว
อู้
อยากโดนกระทืบชิวๆ
คอเรา เที่ยวเขาแตก
โอ้มาโหดเกินมาโอ้
อะไรอู้ตายตายตายอู้ตาย
อะไร
<laughs>
ดึงมาพอดีเลยว่ะอู้ เป๊ะเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากันแล้วอู้ อู้
ซ้ำนะครับ
มากันเป็นแก๊งนะมากันเป็นแก๊ง
เหลา
1,000ครับ1,000
มันทืบยังไงวะเนี่ย
บัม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 
ขอ1,000ครับขอ1,000
โอ้ตายโอ้เอ็มเอฟทำอะไรเนี่ยเงินไปอ่ะ
เตะครับเตะ <laughs> เอ้ยโอ้เขาร้องผมอิ่มครับอะไรครับ ได้ไงได้ไงได้ไง ยิงชิวชิว เอ้ยิงชิวชิว ยิงชิวชิวอ่ะโอ้แค่นี้แหละ
อ้าวได้แล้ว
ชิกะละแก๊กชิกะละแก๊ก
โอ้ มีวังเงินด้วย
โอ้ยรีเฟรชแม่งไล่กระทืบคนว่ะ โอ้ยสองคนนี้ เมาส์แอนเบดเมาส์แอนเบดใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น3 นาทีจบบอลแล้วแป๊บนึง
ทืบยังไงวะเหี้ยเป็น ไม่ใช่ละ
F อาร์ติเนต F F เฉยๆอะ
โอ้โห
กับ X X
เออเข้าคอ อ้าวหายไปไหนวะ นะไอ้ข้างบนโอ้ไอ้กิมสัน เอ้ยยังไงกันอย่าครับอย่ากระทืบครับอย่าครับ
วอลไม่ชนะอย่ามาครับวอลไม่ชนะอย่ามาครับอย่ามา
อย่าครับอย่ากระทืบครับอย่ากระทืบเดี๋ยวจะเกิดแล้วโอ้ยโอ้เกินไปว่ะโอ้ โห อ้าฮ่า
แค่นี้เองแค่นี้เอง
เฮ้ยเฮ้ยเกิน ไปครับเกินไป
อ้าว
เงิน1,000กูเรียบร้อยไอ้ที่
เห็นน้องดำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เกิน โอ้โหกระทืบกูด้วย ไปไหนกิมสันไปไหน
มึงแน่
ไปไหนกิมสันกระทืบพี่ไว้นะก่อนหน้านี้นะขอคืน
ดูไอ้เหี้ย
ขอคืนครับขอคืน
ไอ้เชี่ยบอกไม่สัตว์
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยน้องดำ โอ้น้องดำเกินไปว่ะเฮ้ยโอ้
ไอ้เงิน 1,000กู เอาเงิน1,000กู
ทำทีเดียวเองนะ
ไม่ ไอ้เหี้ย
ขอ1,000ครับขอ1,000แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้ว กูจะโดน
ได้ไหมตาคาตีนได้ไหม
เฮ้ยเกินไปว่ะน้องดำว่ะโอ้ อะไรวะ
ตาคาตีนได้ไหม
พี่ไป น้ำมันพายเอาไอ้เหี้ยมาแล้ว
ขอเตะเอาเงินนะครับ
ไม่เงิน1,000กูเก็บไว้เงินโอ้
เฮ้
อะไรเงี้ย
ย เตะลวด3ตัวครับ3ตัวลวดครับเขาเรียกว่า triple kill
โดนกระทืบครับอยากโดนกระทืบอยากโดนกระทืบโอ้
เฮ้ยอย่าครับอย่าเตะผมครับอย่าครับ
อยากโดนกระทืบอ่ะอยากโดนกระทืบอ่ะเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่า ไปเกิดแล้ว อุ้ย เข้าหัว
อะไรดังมาแค่บ่ายดัง
ชิวๆ อุ้ยโอ้โห
กูได้
ยอมตายให้ดินกบหน้าดีกว่าวะ ยอมตายให้ดินกบหน้าเอื้อ
อยากโดนกระทืบอ่ะกระทืบไปหน่อยดิครับเอ้ย
โอ้
โอ้ยยิงแม่ละ
ชิวชิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปว่ะโอ้
ตาคาตีนครับ
ย ยอมตายให้ดินกบหน้าดีไหม โอ้โห อ้าว
โอ้ได้ดิ
แห้งนะแห้ง คาสโนวาชนะ ทีมคาสโนวาได้ยึดคุกลับแล้วชนะโอ้ อะไรกัน <laughs> มันได้นะ มันดูกัญชายังไงกดเลข4ครับถ้ามีกัญชาก็สูบได้เลยครับ นะ ชิวชิว แค่นี้แหละแค่นี้แหละ อุ้ย มาเป็นเบส2 ชั่วโมงโอ้เกินไปเกินไปเกินไป ขอเกิน2 นัด <laughs> เกิน2 นัด เกิน2 นัดต้องบวกปืน99ครับผมว่านะเอาปืนไปบวกขึ้น99น่าจะยิง2 นัดได้อยู่ เอ้ยโอ้ บวก99ก็มา แก๊งโอยะชนะวอไม่ใช่ครับไม่ใช่ แก๊งอะไรชนะวอคาสโนวาเนี่ยชนะวอ แต่เขาได้ตังค์หรือเปล่าเห็นหัวหน้าแก๊งเขาไม่อยู่เขาบอกใช่เปล่า วอไปทำไมว่าหัวหน้าแก๊งไม่มาโอ้ เอ้ยมานี่หว่าเฮอร์คิวลิสนี่หว่าเอ้า เอ้ย ถึงว่าถ้าหัวหน้าแก๊งไม่มาจะคอได้ไงเนาะ ไม่ยอมรับความจริงนะจานบีม <laughs> โอ้ มันได้นะแก๊งโอยะชนะวอ เอ็งบีมมันได้ยังไงไอ้บีม เอ็งต้องยอมรับความจริงนะ โอ้แบบนี้ก็มีนะ โอ้ย ให้ตายเถอะ ปัญญาบวก7ไม่มีจะให้ไปบวก99โอ้ตอนนี้อัตราการบวกปืนง่ายขึ้นครับ อัตราการสำเร็จอยู่ที่ 50% นะครับถ้าใช้ไดมอนด์ นะครับผม อัตราสำเร็จเพิ่มขึ้น แอดบวกปืนบวก5ขะขึ้นบวก6กี่เปอร์เซ็นต์ บวก5ขึ้นบวก6โอกาสสำเร็จค่อนข้างสูงนะ6ประมาณ 70% น่ะถ้าใช้เป็นไดมอนด์นะ แต่ส่วนมากใช้ทับทิมบวกเอาก็ได้แล้วใช้ทับทิมบวกก็ได้แล้วนะครับ สบาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้แบงค์มันทำวีรกรรมอะไรไว้เขาถึงจำมัน เฮ้ยไอ้แบงค์อู้ โอ้ยอย่าพูดดีกว่านะ โอ้ย น้องเขาไม่อยู่แล้วนะก็ ต้องลืมไปนะ ลืมไป นะครับมันเป็นเรื่องที่ทุกๆคนเนี่ยรู้อยู่ในใจนะแต่ก็ไม่อยากจะพูดออกมานะ สมัยนั้นมันไม่เหมือนสมัยนี้แล้วสมัยนี้มันมี VIP แค่ระดับเดียวครับแต่ว่าสมัยนั้นมันก็ เป็นการ แบ่งชนชั้นนะเป็นการแบ่งชนชั้น VIP ก็จะมี V1 V2 V3 เงี้ย ในแอดลองบวกโชว์หน่อย 50% เอาได้ดิได้ดิมาดิ เดี๋ยวผมโชว์เลยแล้วกันถ้างั้นนะ โอ้โห มันยังไงไหนผมปืนผมอะไรปืนผมบวก10นะ MP5 นะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลย ผมบวก MP5 ให้ดูเลย แค่นี้แหละ นะครับนี่นะครับบวก MP5 บวก
เฮ้ยไปไหน
มาเดี๋ยวบวกปืนให้ดูเฮ้ยอย่ายิงดิเฮ้ยอย่ายิงดิ เอาชิบหายแม่งจะยิงกูอ่ะเฮ้ยโอ้แม่งจะยิงกูไอ้พวกนี้ อะไรวะ มันจะยิงผมอ่ะ ผมไปขึ้นรถที่ไล่กัญชาแล้วกัน เชลเชล
ดาวเฮ้ยวัยรุ่นติดดาวเฮ้ย
เฮ้ยใครติดดาวอ้าวเฮ้ยโอ้ ไอ้สินติดดาวนี่ เรียบร้อยดีนะ
ร้อยดีครับบุงแม็ก
เฮ้ยไอ้ยาจะทำพี่ดีเอ้า วัยรุ่นติดดาวนะวัยรุ่นติดดาว ออมสินวัยรุ่นติดดาว ออมสินวัยรุ่นติดดาวไงครับไงครับ ผมจะบวกปืนบวก11โชว์ครับจะบวกปืน11โชว์ครับ จะ บวก11ครับชิวๆครับ บวก11โชว์นะครับบวก11โชว์นะครับชิวๆครับชิวๆ ปืนอะไรวะปืนกลเบาป่ะ ดูไว้ดูไว้บวก11ดูไว้อ๋อเป็นไง มันก็ต้องมีแตกกันบ้างดิ เฮ้ยเอาเชื่อไปหมดแล้ว เฮ้ยไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
ขอเลกาหน่อยดิ ขอเลกาหน่อย
อีกทีสวยบวก8สวยอีกที
ขอเลกาหน่อยขอเลกาหน่อย ยืดสวย
หมดแล้ว diamond หมดแล้ว หมดใครมี diamond เอาให้ขอหน่อยขอหน่อย ขอ10 เมตรขอ10 เมตรเดี๋ยวใส่หมดเลย เร็ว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  โอ้ไม่ไหวแล้วโอ้ โอ้เหลือบวก9นะ
ขอ diamond แรกกับทับทีม
เมตรใจเจ็ด
ได้ปะ diamond แรกกับทับทีมได้ปะ
ใจมากเจ็ดใจมากเจ็ดดูไว้เจ็ดบวก10ดูอ๋อเชี่ย
โอ้
มันเม็ดเท่าไหร่วะ diamond มันเม็ดเท่าไหร่วะ1.3 ล้านโอ้โห
อย่าซื้ออย่าซื้ออย่าซื้อมัน ให้แล้ว เดี๋ยวให้อีกอันเดี๋ยวให้อีกอัน
ซื้อเลยครับ
มา
นะครับร้าน
ให้แล้วให้แล้ว
เด็กมันดูดิ
ขอหลายๆเม็ดดิขอ diamond หน่อยดิขอหลายๆเม็ดดิ
เอาหนักๆครับ
มีแค่3 เม็ดอะให้ไป2 เม็ด
ไม่พอบวกนะเนี่ย
เอาหนักๆ
โอ้ไปหมดแล้ว
สวย สวย
เดี๋ยวเลิกเล่น GTA สักพักหนึ่งว่ะ
เอาไปอีกเม็ดเอาไปอีกเม็ดเฮ้ยตีกูให้เม็ดไปแล้วเฮ้ยกูให้ไปแล้ว
เฮ้ยพี่
เฮ้ยขโมยตังค์เฮ้ยเต่า โอ้เหลือบวก7แล้ว
โอ้
ไอ้ขี้บาปไอ้ขี้บาป
โอ้เหลือบวก6ว่ะโอ้เหลือบวก6
โอ้ สวยสวยสวย
แม่งเอ้ยหมดเลย เกมนะครับไดมอนด์หมดเลย
เซ็งว่ะ แค่นี้แหละไปเล่นเมาส์เวดีกว่า